การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสันติคีรีวิทยาคม อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ชื่อชุดการแสดง วิถีชีวิต วิจิตรศิลป์ภูมิปัญญา อาข่าล้านนา เทิดขวัญฟ้าราชวงศ์จักรี แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ เป็นผลงานนาฏยประดิษฐ์เชิงพื้นเมืองสร้างสรรค์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความงดงามของดอยแม่สลอง และความเรียบง่ายของวิถีแห่งวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า ชาวอาข่าเป็นกลุ่มชนที่มีความสัมพันธ์กับคนล้านนาอย่างแน่นแฟ้น และเป็นชาติพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษา มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงาม คนบนดอยแม่สลองส่วนหนึ่ง คือชาวอาข่า อพยพเข้ามาอาศัยอยู่บนดอยแม่สลอง จึงได้มีการสร้างสรรค์การแสดงชุดนี้ขึ้น เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้กับเยาวชนรุ่นหลัง อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของดอยแม่สลอง อำเภอแม่ฟ้าหลวงสืบต่อไป การออกแบบการสร้างสรรค์ การแสดงจะแบ่งออกเป็นสามช่วงการแสดงดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง ลำนำขับขาน วิถีกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า ช่วงที่สอง วิถีชีวิตวิจิตรศิลป์ ภูมิปัญญานบบุปผาเทิดขวัญฟ้า ช่วงที่สาม เริงรื่นลีลาเกี้ยวสาวอาข่า วิธีการสร้างสรรค์ ผู้สร้างสรรค์การแสดงได้รับแนวคิดและแรงบันดาลใจมาจากการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น รวมถึงขนบประเพณีของชาวอาข่า เช่น ประเพณีโล้ชิงช้า การละเล่นม้าจกข้อ การปักผ้า รวมไปถึงวิถีชีวิตการทำเกษตรกรรมของชาติพันธุ์อาข่า ผลงานการสร้างสรรค์ มีลักษณะท่ารำเป็นการฟ้อนประกอบการแสดง การสร้างสรรค์ท่าฟ้อนขึ้นใหม่จากท่าทางการทำงาน การละเล่นในวิถีชีวิตของชาวอาข่า การสร้างสรรค์ท่าฟ้อน หนึ่ง ท่าเก็บดอกฝ้าย สอง ท่ารื่นเริงยินดี สาม ท่าดอกไม้งามบานบนดอย สี่ ท่าน้อมนบไหว้สา ห้า ท่าสาวน้อยอาข่า หก ท่าบ่าวเกลี้ยวสาว เจ็ด ท่าสมฤดีวิถีแห่งรัก การแต่งกายในการแสดงอ้างอิงจากการแต่งกายชุดชาติพันธุ์อาข่านำมาประยุกต์สร้างสรรค์ให้สวยงาม อุปกรณ์ประกอบการแสดง ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้ ณ บัดนี้